สือเจ๊มังกรสาวหัวใจฟัดโลก
ไม่งั้นหล่อนเสร็จแน่
ยิงมันเลย
เอาสิ
ผมก็ต้องทรยศเธอบ้าง
พระเจ้า ทำไมกลายเป็นแบบนี้
บ้าจริง
ไม่เป็นไร
<laughs> กระสุนหมดแล้วล่ะพวกเอ้ย
โอ้ยโหยเต็มที่โอ้ย อ๋อ สือเจ๊มังกรสาวหัวใจฟัดโลก